สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแก้วอีกแล้วนะคะ ในช่องไลฟ์สไตล์สาวบ้านนอกนะคะ เอาวันนี้แก้วก็มามาเที่ยวบ้านพี่สาวนะคะ ก็เดี๋ยว จะให้ชมนะคะว่าบ้านพี่สาวเขากำลังปลูกเตรียมเตรียมพื้นที่สำหรับปลูก ของนะคะ ปลูกเอ่อพวกบวบพวก เอ่อถั่วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยว เขาก็จะมีปลูกหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่ที่บ้านพี่สาวนะคะ ก็เดี๋ยวแก้วจะพาทุกคนไปเดินชมนะคะว่าพี่สาวแก้วกับพี่เขยเขาปลูกอะไรกันบ้างนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ข้างหลังก็จะมีทุเรียนนะคะ ลองกองนะ แล้วก็ เดี๋ยวแก้วจะพาไปดูพี่เขยนะคะ ว่าเขากำลัง ทำอะไรอยู่นะคะ นี่อันนี้เราพามาดู เอ่อ อันนี้พี่เขยกำลัง กำลังทำไอ้นี่เขาเรียกอะไรอะค้าง <laughs> ทำค้างอันนี้จะปลูกอะไรอะ ฮะ
นะปลูกถั่วครับ
ปลูกถั่ว
ปลูกถั่วปลูกมะระปลูกของที่ขึ้นเอ่อมันขึ้น
อ๋อ
มันขึ้น อะไรอะ มันขึ้นกันได้อะ
อ๋อ นั่นนั่นต้นอะไรอะ
ไหน
นั่นอะใช่
โหระพา
โหระพาปะโอ้ กอใหญ่เลยเนาะ
ต้นเดียว
ต้นเดียวอะ แต่ว่ามันแลใหญ่อะเนาะ
ก็โดนมาม่ากิ่งฉีกเลยเลยเป็นอย่างนี้
โอ้
ฉีก
งามมากเลยอะ
โหระพา เดี๋ยวเลย ตัดจอ
นี่ไม่น่าเชื่อนะว่าต้นเดียวอะ
ต้นเดียว
เดียว
ดูดิดูดูที่โคนต้นดิ
อืม
เดียวกิ่งเดียวครับ
นี่ดูโคน ดูโคนต้นก็รู้นะว่าต้นเดียวไหม
ต้นเดียวมันฉีกไงกิ่งมันฉีก
<laughs> มันฉีกอ๋อกิ่งมันฉีก ใหญ่มากเลยอะ เออ งาม
ตอนหน้าฝนมันงามมากเลยกิ่งฉีก
งาม เฮ้ยนั่นอะไรบวบ
บวบ มันบวบกับถั่วพู ถั่วพูจะหมดแล้ว
โอ้บวบกำลังออก สวยๆ เมื่อวานที่เก็บไปให้ใช่แถวนี้ไหม
ใช่สองทางเลยแหละทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
แถวนี้นะ โอ้ย
ทางนี้งาม
ของแก้วยังไม่ได้ปลูกเลยเนี่ย <laughs> ปลูกปลูกนานไหมพอมันจะออกเนี่ย
ไม่นานหรอก
กี่เดือน
ประมาณเดือนสองเดือนเกิดตอนนั้นก็จะเริ่มออกดอกออกอะไรละ
อ่า เดี๋ยวกลับไปปลูกบ้าง
เดือน พอออกดอกแล้วก็พอเลื่อยได้ยาวกว่า ออกลูก
อืม
เดือนกว่าๆเองมั้งเนี่ย
ต้องทำแบบนี้บ้างนะทำค้างอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวพาไปดูไอ้นี่มะละกอค่ะทุกคน เดี๋ยวแกจะพาไปดูมะละกอ ต้นเล็กนิดเดียว แต่ว่า ด้วย แบบว่าลูกใหญ่มากคอจะหักอยู่แล้วเนี่ย ดู นี่สองต้นตรงนี้เนาะ ลูกใหญ่มาก
ต้นปีเองต้น
เป็น เป็นกิโลมั้งเนี่ยเนาะ <laughs> โอ้ยแบบ
อืม ลูกนี้ก็ ประมาณสองโลกว่าสองโลครึ่งแหละ
เออ คอจะหักไหมเนี่ย
ไม่หักหรอก
ตายน่าจะเอาไปขายเนาะ <laughs>
เขาแต่ว่ากินกับ
ปีใหม่ปีใหม่คงแก่แล้วเนี่ย
เออเออ
ตาย
ปีใหม่ก็ได้กินแล้ว
ยาวมาก
ปีใหม่ก็ได้กินแล้ว
นี่มันพันธุ์อะไรเนี่ย
พันแขกดำแขกดำ
โอ้โห
แขกดำ นี่พันแขกดำมาละหกโล
ยาวเกินหนึ่งไม้บรรทัดอีกแล้วเนี่ยเนาะ
มาละหกโล
วัดมา
มีมานั่นแหละ
โอ้
แขกดำนั่นแหละเนี่ย
ใหญ่มาก
มันก็อย่าง
ข้างในนี่จะมีเม็ดไหมเนี่ย ใส่จะขี้เหนียวเม็ดแน่เลย
น่าจะมี
นู่นอ่ะปลูกไปอีกประมาณเราเราห้าสิบต้นเนี่ยนะมันก็กำลังโตมาความปลูกปลูกไว้ยังไงเนี่ยปลูกปลูก
ปลูกไว้ตรงไหน
นี่เห็นแถวเห็นเนี่ย
เป็นหมด
เต็มไปนี่
อ๋อ
เล็กๆเป็นหมดกำลังขึ้น
มาละหกห้าสิบต้นเนี่ยได้นาบานเนี่ย
ขายได้นะปลูกมะละกอเยอะๆเนี่ย
ปลูกไว้เยอะๆดี เนี่ยปลูกพันธุ์นี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยพันธุ์นี้พันธุ์แขกดำเนี่ย
เออ พันนี้นะ ใหญ่มาก
มาละหกโลมานั่งเต็มเลย เขาก็แกว่งเลย
โอ้
น้องน้อง
โห
น้องเนี่ยน้องเนี่ย
ใหญ่มาก โอ้ สองคืบฝา
น้อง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 
ใหญ่ใหญ่
เออน้องน้องน้องเข้ากล่องหรือเปล่า อ่ะนะอุ้มหน่อยนะอุ้มเด็กหน่อยนะอุ้มเป็นเปล่านะดู
โอ้ยอุ้มไม่เป็นเลยเนี่ย
อ่ะลองดูนะอุ้มเป็นแบบนี้นะอุ้มเข้ากล่องหน่อยดิ โอ้รอด้วย เอออุ้มอุ้มอุ้มครั้งแรกเลยไงรู้เนี่ย
อุ้มครั้งแรก
โอ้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 
ไม่เคยอุ้มเด็กมาก่อนในชีวิตเลยเนี่ย
หลานหลานหลานเนี่ยโอ้ยิ้มหน่อย
อุ้มถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยแล้วตัวเล็ก
เอายิ้มเอายิ้มหน่อย ทำอะไรมันตลกมันจะยิ้ม
ไม่ยิ้มเลยอ่ะไม่ไม่ยิ้มเลยอ่ะ เพราะว่าไม่คุ้นอ่ะ
ไปแอบรักก่อนไปน้องไป
ฮะ
อย่าไปดูแอบรักก่อนเออเออเออ
เอ๊ะ น้องน้องกับมะละกอ
ฮะเอ๋ฮะเอ๋
น้องกับมะละกออะไรยาวกว่ากัน
ฮะเอ๋ ฮะเอ๋ ฮะเอ๋ไม่
น้องยาวฝ่า
ไม่ยิ้มเลยอ่ะ
ยิ้มหน่อยเร็ว
ต้องเออเก่ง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 ต้องแบกเลยมั้งเออ
อ่ะคืนพอดีกว่าไม่ไหว อุ้มไม่เป็น
เขาชอบแบกเขาชอบแบกเข้ากากเลยนะ อ่าหน้ากากเลยด้วยกากเลย เออ เออกากเลย
<laughs> ใหญ่มากเลยนะคะทุกคนเนี่ย โอ้ แบบ ยาวมากเลยค่ะเกินหนึ่งไม้บรรทัดเลยนะเนี่ย เขาปลูกไว้อีกเต็มเลยอะทุกคน แล้วนี่นะคะต้นนี้ คอแทบหักอะเออ ต้นเล็กมากเลยอะแต่ลูกโคตรใหญ่อะเออทุกคน ใหญ่มากๆอยากย้ายกลับไปปลูกที่บ้านเลย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้แก้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปแก้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ